ค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านนิดหน่อยส้มตำร้านประจำของลุงป้านะที่มาทานที่นี่นะเวลาเราผ่านมานะเราก็จะมาทานที่นี่เนาะนะเพราะที่นี่เขาเรียกว่ามี ของหวานฟรีด้วยนะคะทุกคนเสือชอบมากนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ นั่งแบบชิวๆนะด้านหน้าก็จะจอดรถนะคะนี่ค่ะ สะดวกสบายนะคะ นี่กว้างอยู่นะคะ นี่นะคะ นี่วิวดีวิวดีมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ
นี่
ตอนนี้ทีมงาน
วิวดีด้วย วิวสวย
YouTube
นะคะ
สองเสือกับแอนนะฮะก็
<laughs> ทีมงาน YouTube
พักเครื่องก่อนนะพักเครื่องยนต์พักรถพักร่างกายนะอยู่ที่ร้านส้มตำ
พักเครื่องก่อน เติมพลังฮะ เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อนะทุกคนค่ะ
เรากินกันดูก่อน
โอ้คนมาเยอะ คนมาเยอะอยู่ ทานข้าว ทานข้าว นะเราก็มา ทานข้าวกันนะคะ FC เรามีกับข้าวมานะคะ เราสั่งข้าวเปล่า เดี๋ยวเราไปเอาผักของเสือ
ถูกใจทั้งนั้นเลย
ผักถูกใจใช่ไหม <laughs> ผักถูกใจ
มีอะไรบ้างกะหล่ำ
ข้าว
ถั่วพ
ถั่วพู
ู แตงกวา
ใช่แล้ว
ผักกาดหอม
ผักทานข้าวกัน
ของหวานไม่เอาป่ะ
เดี๋ยวก็ไปตักเดี๋ยวเราไปตัก
กินของหวานก่อน
เดี๋ยวเราไปตักก่อนเนาะ เอา
ดู
ใช่ค่ะ นี่นะคะ กับข้าว
เอาไว้ทำปกเนี่ยของหวานสวย
นี่ <laughs> นี่ค่ะ ของหวานนะคะ ฟรีนะคะ ผักก็ฟรีนะคะผลไม้ก็ฟรี เสือสั่งอันนี้นี่ ลาบน้ำตก นี่กระติบข้าวนะเสือกินง่ายๆ เราก็มีกับข้าวเรา นะ อ่ะทุกคนทานข้าวกัน อร่อย สมเลย มื้อเช้า มื้อเช้าพร้อมเพรียงเลยนะคะ FC ท่านผู้ชม เราก็มีข้าวนะคะทุกคน แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ เราใส่น้ำพริกมา พริกนะคะ แล้วก็มี ปลาทูเจนะคะ FC ปลาทูเจมา แล้วก็เราก็มีปลาเค็มเจมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือกับข้าวของเรา นี่ค่ะทุกคนดู ข้าวเต็มจานเลย มื้อเช้ามื้อเที่ยงพร้อมกันเลยนะคะ โอ้โห ดูของเสือนะดูของเสือ
อันนี้ของค่อย สองถ้วยเลย
สองถ้วยเลย
อ่า
ของค่อยผสม ของค่อยผสมมา
เดี๋ยวเราจะกินของหวานก่อนดีกว่า
เราไม่กินเรากินข้าวก่อน
บอก กินคนละสไตล์
ได้แล้วไม่เมื่อกี้เรากินไปแล้วนิดหนึ่ง
ดีนะที่เรามานั่งตรงนี้แสงมันเข้าหน้า
นี่เอา นี่เรายัง
แสงมันเข้าหน้าพอดีนี่ไงแสง
มันไม่เห็น
อ๋อไม่เห็นสองคนอ๋อมันไม่เห็นสองคน
มันไม่เห็นจ้องไง
แต่ก็นั่งตรงนี้
อืมอืม
เออก็เอานี้ออก เอ
อืม
อนั่น
อืม
จะได้สวย
มึงกล้องเราด้วยมึงกล้องเราด้วยไม่เห็นเธอ
ๆอืม
อุ้ยดูของหวานน่ากินมาก อุ้ยสวยละ
กินของหวานก่อนดีกว่า
อืม อร่อยอร่อย
อืมอร่อยอ่ะของหวานเขาอร่อย
อืม อืม
อืม ไม่รู้อะไรมั่งตักรวมๆกันมา
อืมแล้วของถ้วยเหรอ อืม จะกินหมดไหมรอลุ้น
อืม เมื่อก่อนเราก็จะกินข้าวก่อนนะแล้วกินของหวานทีหลังนะครับ
อืม
แต่เพิ่มว่าเราไปเห็นเพื่อนคนหนึ่งมันบอกว่า ถ้ากินข้าวก่อนอ่ะ มันจะกินของหวานได้น้อย
บอก
มันจะอิ่มข้าว
บอก
เราก็เลยเออเกิดไอเดียทำตามเพื่อนดีกว่า
อืม เหมือนลุงเลยเนาะกินหวานก่อน
อืม เราก็จะกินข้าวแล้ว เอ้ามันติดฝา
อืม
ข้าวเหนียวมันติดฝา
ทำไมไม่เห็นหน้าตัวเองเลยต้องเสืออ่ะ
ตรงแงะข้าวเหนียวอยู่เนี่ยแงะไม่ได้เนี่ย
อืม
มันติดฝาไงเขาอัดนะเนี่ยเขากดน่ะ
อืมอืม อืม
เขากดมันก็เลยไปติดอยู่ข้างบนหมดเลย
อืม
เปลี่ยนได้ไหม ขอเขาเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
อย่าเลยกิน
หืม เขาจะหาว่าเราเรื่องมาก
อืม ผักก็มีเยอะมากเลย
อืม
ผลไม้ก็มีเยอะ ของหวานก็โอ้โห
เจ็ดหม้อ
เจ็ดหม้อ
ร้านเปิดใหม่สปาเล็บ
อืม
แบบ ตอนนี้กี่โมง นี่เกือบ 11 โมงแล้วนะตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะเกือบ 11 โมง
อืม
จากนี้ไปมุกดาหารก็ 3 ชั่วโมง ก็ถึงมุกบ่ายสอง
อืม
ถึงมุกดาหารบ่ายสอง
อืม
เข้าโรงแรมถ่ายคลิปคลิปหนึ่งก่อนนะ
อืม
เสร็จแล้วก็จะไปดูหนังรอบบ่ายสาม
อืม
พอดีเลย แต่ยังไม่ได้บอกยายสมร เดี๋ยวก่อนนะก่อนถึงมุกก่อนนะค่อยใกล้ๆก่อนค่อยบอกยายสมร โรงแรม จุดจุดจุด มุกดาหาร
อืม ไม่โรงแรมนี้เราเคยไปพักแล้ว อืม
จากนี้ไปนะฮะ จากจุดที่เรากินข้าวเนี่ยร้านนิดหน่อยเนี่ย 100
อุ๊ยสะอาดด้วยนะโรงแรมเนี่ย
สะอาด
อืม
122 กิโลอ๋อไม่ถึง3นะคุณผู้ชม2 ชั่วโมงนะครับ
อ๋ออืม
2 ชั่วโมง ก็เท่ากับว่าถึงโรงแรมประมาณสัก เที่ยงครึ่ง เต็มที่ก็บ่ายโมง เมเจอร์มุกดาหารรอบฉายท่าแร่
อืม ข้าวหมดแล้ว ตามด้วยของหวาน ไม่น่าเรากินข้าวกินของหวานก่อนกินข้าว เราเริ่มจะอิ่มข้าวแล้วตอนเนี้ย จะหมดไหมเนี่ย
เนี่ยรอบฉาย
อืม
15 นาฬิกาบ่ายสามครับ
อืม ไม่น่าเลย FC
ทำไม
เออจริงด้วย
อิ่มข้าว
อิ่มข้าว
บอกแล้วมันเหือ
คิดหนักเลยตอนเนี้ย
ฮะ
หมดไปด้วย
อีกหนึ่งถ้วย ลืม
ตักมาแล้วก็ต้องกินเลย
รับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบ
แต่ข้าวเหนียวก็กินไม่หมดหรอก ไอ้ที่ติดไว้ก็ช่างมัน คลิปยาวแล้วโอเค
อืมอ่ะคลิปนี้ก็
คลิปนี้ ขอขอบคุณนะครับที่รับชม
ขอบคุณค่ะ